ซวนเจี้ยจื่อเหมินห้วงภพอนธการ บทที่ 23 ศิษย์ยุทธอันดับหนึ่ง ความเดิมจากตอนที่แล้ว ซือมู่ใช้วิชาเจ็ดดาบสลาตันเอาชนะวิชาหอกเพลิงการของหวังเทียนห้าวไปได้ ดังนั้นหวังเทียนห้าวจึงถอนตัวจากการประลองในครั้งนี้ตามที่ได้ลั่นวาจาไว้ และออกจากสำนักยุทธเทียนลู่ไปทันที โดยมีอาสูไล่ตามไปติดๆด้วยความเป็นห่วง จากนั้นนายทหารที่เป็นกรรมการตัดสินก็ขึ้นมาบนเวที และประกาศให้ซือมู่เป็นฝ่ายชนะท่ามกลางสายตาตกตะลึงของทุกคนในที่นั้น นอกจากนี้ยังเสนอทางเลือกให้ซือมู่สองทาง ทางเลือกแรกคือ ให้ถือว่าการต่อสู้ของซือมู่และหวังเทียนห้าวก่อนหน้านี้เป็นการประลองรอบแรก และให้ซือมู่ลงไปพักเพื่อรอเข้าร่วมในการประลองรอบต่อไป ส่วนทางเลือกที่สองคือ ให้ซือมู่ยืนอยู่บนเวทีต่อไปเพื่อรับคำท้าจากศิษย์ของสำนักยุทธอื่น หากไม่มีใครที่มีฝีมือเหนือกว่าก็ถือว่าสำนักยุทธหลิวเฟิงคว้าชัยชนะได้อันดับหนึ่งไปครองในการแข่งขันครั้งนี้ และซือมู่ก็ได้รับตำแหน่งศิษย์ยุทธอันดับหนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าซือมู่ย่อมต้องเลือกอย่างหลัง ทันใดนั้นเฟิงจินแห่งสำนักยุทธเทียนลู่ก็กระโดดขึ้นไปขอท้าประลองกับซือมู่ โดยเฟิงจินท้าประลองวิชาหมัดทลายศิลากับซือมู่ เพียงหมัดเดียวหมัดทลายศิลาของเฟิงจินก็ถูกทำลายจนสองมือได้รับบาดเจ็บสาหัส ซือมู่ยังพุ่งเข้าประชิดตัวเฟิงจินอย่างรวดเร็วและชกเข้าไปที่ท้องของเฟิงจินอีกหนึ่งหมัด ด้วยความอับจนเฟิงจินจึงใช้วิชาร่างเกราะเหล็กขึ้นมาต้านทานเอาไว้อย่างฉุกละหุก ผลก็คือร่างเกราะเหล็กของเฟิงจินพังทลายไปอย่างไม่อาจต้านทานได้ ตัวคนก็ปลิวกระเด็นตกเวทีไปอย่างหมดสภาพท่ามกลางสายตาตกตะลึงของฝูงชนด้านล่างเวที บทนี้มาดูกันต่อไปว่าปฏิกิริยาของผู้คนที่มีต่อซือมู่จะเป็นอย่างไร
เฟิงจินฝืนลุกขึ้นจากพื้นอย่างยากลำบาก และพยายามจะเอ่ยอันใดบางอย่าง แต่ทันทีที่อ้าปาก อัก โลหิตกลุ่มใหญ่ก็พุ่งออกมาจากปาก ร่างคนพลันล้มลงกับพื้นเสียงดังปังอีกครั้ง
จินเร็วเข้า รีบพาเขาไปที่ห้องพักในเรือนหลัง
เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเฟิงจินในพริบตา จากนั้นก็รีบยัดโอสถเม็ดหนึ่งเข้าปากเฟิงจินอย่างรวดเร็ว ก่อนตะโกนสั่งอย่างร้อนรน ที่แท้คือเฟิงเหลิงฉาน ทันใดนั้นศิษย์ของสำนักยุทธเทียนลู่คนอื่นๆ จึงได้สติ และรีบรุดไปช่วยกันพยุงเฟิงจินขึ้นมา ขณะที่คนอื่นๆยังคงตกตะลึงกันอยู่ เมื่อเทียบกับเจ็ดคมดาบในหนึ่งลมหายใจของวิชาดาบสลาตันแล้ว พลังโจมตีจากหมัดทลายศิลาของสือมู่นั้นรุนแรงกว่าหลายเท่า ถึงอย่างไรวิชาเจ็ดคมดาบสลาตันในหนึ่งลมหายใจนั้น ก็เป็นเพียงวิชายุทธระดับกลางๆเท่านั้น ซึ่งโดยทั่วไปแล้วศิษย์ยุทธของสำนักยุทธคนหนึ่งใช้เวลาเพียง 2-3 เดือนก็สามารถฝึกฝนจนสำเร็จขั้นพื้นฐานได้แล้ว แต่หากต้องการฝึกฝนจนถึงขั้นเชี่ยวชาญนั้นกลับต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 ปี ส่วนการฝึกฝนจนสำเร็จขั้นสูงสุดนั้นอาจต้องใช้เวลานานกว่านั้นถึง 3-4 เท่า ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดสำหรับวิชายุทธระดับศิษยุทธบางวิชา ที่มีความยากเป็นพิเศษที่จะใช้เวลานานมากกว่า 10 ปีถึงจะฝึกฝนจนสำเร็จ การฝึกฝนวิชายุทธระดับศิษยุทธจนบรรลุถึงขอบเขตขั้นสูงสุดนั้นสำหรับผู้ที่มีพรสวรรค์ค่อนข้างต่ำแล้วแม้ฝึกฝนอย่างอุตสาหะตลอดชีวิต ก็อาจไม่มีหวังที่จะบรรลุความสำเร็จได้ชั่วชีวิตเช่นกัน ส่วนความยากในการฝึกฝนวิชายุทธระดับนักยุทธฝึกฝนนั้นยังยากกว่าระดับศิษยุทธเป็นอย่างมาก และต้องใช้เวลาฝึกฝนที่ยาวนานมากกว่าอีกด้วย นี่จึงทำให้มีนักยุทธฝึกฝนจำนวนมากที่มีปราณแท้ แต่วิธีการต่อสู้ที่ใช้กับศัตรูนั้นกลับมักใช้เพียงวิชายุทธระดับนักยุทธฝึกฝนในขอบเขตขั้นต้นเท่านั้น ลี่ชางไห่ได้ละทิ้งการฝึกฝนวิชายุทธระดับนักยุทธฝึกฝนไปโดยสิ้นเชิง และทุ่มเทกายใจเปลี่ยนไปฝึกฝนวิชาดาบสลาตัน และหมัดทลายศิลาที่อยู่ในระดับศิษยุทธมานาน10 กว่าปี จนเชี่ยวชาญในวิชายุทธทั้งสองนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงกระนั้นความแข็งแกร่งของลี่ชางไห่ ก็เพียงทำให้เขาติดอันดับหนึ่งในอาจารย์สอนยุทธระดับแนวหน้าของสำนักยุทธใหญ่ทั้งสี่เท่านั้น แต่สือมู่ในขณะนี้กลับฝึกฝนหมัดทลายศิลาจนบรรลุถึงระดับนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งที่ไม่มีแม้แต่ปราณแท้แต่อย่างใด นี่จะไม่ให้ทุกคนตกตะลึงจนปากอ้าตาค้างได้อย่างไรกัน นี่มิใช่หมายความว่า สือมู่เป็นอัจฉริยะด้านการฝึกยุทธที่พบเห็นได้ยากยิ่งในรอบ100 ปีหรอกหรือ สีหน้าของลี่ชางไห่แปรเปลี่ยนไปมาหลายครั้ง จากนั้นพลันกระแอมเบาๆขึ้นมา
ข้าคิดว่าพวกท่านทุกคนคงเข้าใจผิดแล้ว อันที่จริงหมัดทลายศิลาของเจ้าหนูสื่อมู่นี้ ยังไม่ได้ฝึกฝนจนสำเร็จ เป็นเพราะพลังมหาศาลที่มีมาแต่กำเนิดของเขา จึงทำให้เขาสามารถปลดปล่อยพลานุภาพที่เทียบได้กับหมัดทลายศิลาที่ฝึกสำเร็จแล้วออกมาได้
จริงด้วยถ้าฝึกหมัดทลายศิลาจนสำเร็จแล้วล่ะก็ สองมือก็ควรจะขาวกระจ่างใสราวกับผลึก นอกจากนี้ทุกครั้งที่หมัดกระทบวัตถุ ควรก่อให้เกิดเสียงโลหะกระทบกันเบาๆดังออกมา
อาจารย์หมิ่นฟังแล้วก็ตระหนักได้ทันที
ข้าก็ว่าแล้ว หากมีอัจฉริยะที่สามารถฝึกฝนหมัดทลายศิลาได้สำเร็จตั้งแต่อายุเพียง10 กว่าปีจริงๆ จะไร้ชื่อเสียงมาโดยตลอดเช่นนี้ได้อย่างไร เกรงว่าคงมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งฉวนโจวตั้งนานแล้ว
แต่ถึงแม้เป็นเช่นนี้ พลังมหาศาลของเด็กคนนี้ก็ไม่อาจประเมินต่ำไป ขอเพียงภายหน้ายังคงฝึกฝนหมัดทลายศิลาต่อไป ก็สามารถบดขยี้ศิษย์ยุทธระดับเดียวกันได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นด้วยอายุของเขา ขอเพียงสามารถตระหนักรู้ในสัมผัสลมปราณได้ เกรงว่าการเข้าศึกษาที่สำนักยุทธไคหยวนก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้ว บางทีเขาอาจกลายเป็นนักยุทธฝึกฝนที่น่าเกรงขามในภายหน้าก็ได้
คำพูดของลี่ชางไห่และอาจารย์หมิ่นทำให้บรรดาอาจารย์สอนยุทธของสำนักยุทธอื่นๆพลันตระหนักขึ้นมาในทันใด จึงเกิดการพูดคุยกันอย่างครึกครื้นขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง และยังมีบางคนใช้สายตาจ้องมองสือมู่เหมือนเป็นของดีหายากที่ควรค่าแก่การสะสมอยู่ตลอดเวลา
สื่อมู่ชนะอีกครั้ง มีผู้ใดต้องการท้าประลองต่อไปอีกหรือไม่ ถ้าไม่มีผู้ใดก้าวออกมา สำนักยุทธหลิวเฟิงก็จะคว้าอันดับหนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ไปครอง
ขุนศึกที่เป็นกรรมการตัดสินก้าวขึ้นเวทีอีกครั้งและประกาศออกมาเสียงดังเพียงแต่สายตาที่มองสือมู่กลับยิ่งอ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆทันทีที่คำพูดนี้เปล่งออกมาความเงียบงันก็แผ่ปกคลุมไปทั่วด้านล่างเวทีชั่วขณะหนึ่งทางด้านสำนักยุทธเฟยหงดวงตาของเถี่ยต้งพลันเปล่งประกายดูร้ายวาบขึ้นขณะกำลังจะฝ่าฝูงชนออกไปข้างหน้าก็ถูกมือข้างหนึ่งของบุรุษชราคราวยาวตบลงบนไหล่เสียงดังป้าบทันใดนั้นร่างกายของเถี่ยต้งพลันหนักอึ้งราวกับถูกภูเขาไทซานกดทับไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่น้อยขณะเดียวกันซุ้มเสียงแผ่วเบาของบุรุษชราก็ดังขึ้นที่ข้างหูของเถี่ยต้ง
ต่อให้เจ้าขึ้นไปก็คงต้านทานหมัดทลายศิลาของเขาไม่ได้ นอกจากนี้เพียงแค่การแข่งขันประลองยุทธครั้งหนึ่ง ก็ไปสร้างความขัดแย้งกับคนที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดเช่นนี้ ย่อมไม่เป็นผลดีต่อสำนักยุทธของเรา
เมื่อเถี่ยต้งได้ยินเช่นนี้ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความไม่ยินยอมครึ่งวันต่อมาข่าวเรื่องสำนักยุทธหลิวเฟิงคว้าอันดับหนึ่งในการประลองยุทธครั้งนี้และตำแหน่งศิษย์ยุทธอันดับหนึ่งของเมืองเฟิงเฉิงได้เปลี่ยนคนแล้วได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองเฟิงเฉิงอย่างรวดเร็วตระกูลใหญ่หลายตระกูลและขุมกำลังขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งหลายในเมืองเฟิงเฉิงต่างก็ได้รับรายละเอียดการแข่งขันและข้อมูลของสือมู่
สือมู่ได้เป็นศิษย์ยุทธอันดับหนึ่ง
ในเรือนของน้าเจินที่อยู่ในเมืองสืออี้หวนเบิกตากว้างขณะจ้องมองจดหมายที่เพิ่งได้รับมาสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อน้าเจินที่อยู่ด้านข้างกลับมีสีหน้าครุ่นคิดณจวนตระกูลจินบุรุษวัยกลางคนที่มีสีหน้าปั้นยากผู้หนึ่งกำลังเอ่ยกับบุรุษหนุ่มหน้ายาวคล้ายม้าที่มีใบหน้าคล้ายคลึงกับตนเองคนหนึ่ง
เทียนเอ๋อข้ารู้ว่าตอนนี้เจ้ากำลังวางแผนร่วมมือกับญาติอีก2-3 คนไปหาเรื่องสื่อมู่ จงหยุดเดี๋ยวนี้ นี่เป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านปู่ของเจ้า เจ้าไม่อยากฟังก็ต้องฟัง ถึงอย่างไรตำแหน่งศิษย์ยุทธอันดับหนึ่งของเมืองเฟิงเฉิงก็มีความสำคัญอยู่บ้าง
บุรุษหนุ่มที่ชื่อจินเถียนแม้ใบหน้าเต็มไปด้วยความเครียดแค้นขุ่นเคืองแต่ก็ทำได้เพียงพยักหน้าตอบรับเท่านั้นณตระกูลอู่พี่น้องตระกูลอู่ทั้งสามต่างก็มาประชุมกันเพื่อหารือเรื่องของสือมู่อีกครั้งณจวนผู้ว่าการเมืองเฟิงเฉิงขุนศึกที่เคยเป็นกรรมการตัดสินบนเวทีผู้นั้นได้รายงานบางอย่างแก่บุรุษชราผู้หนึ่งซึ่งสวมชุดผ้าไหมอย่างเคารพนอบน้อมในห้องลับแห่งหนึ่งของสำนักยุทธจินกัง
เทียนห้าว เจ้าบอกความจริงข้ามา เจ้าได้ปลุกพลังแห่งสายโลหิตขึ้นมาแล้วใช่หรือไม่
อาสู่คาดคั้นถามหวังเทียนห้าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
อาสู่ ท่านถามคำถามนี้กับข้ามาหลายครั้งแล้ว ข้าก็จะตอบอีกครั้ง ข้าก็ไม่รู้ว่าตนเองได้ปลุกพลังแห่งสายโลหิตขึ้นมาหรือไม่ เพียงแต่วันนั้นตอนที่ข้ากำลังฝึกฝนวิชาหอกเพลิงกาฬอยู่ พลันรู้สึกว่าร่างกายร้อนขึ้นอย่างกระทันหัน และก็มีเปลวเพลิงกาฬลุกโชนขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
หวังเทียนห้าวก้มหน้าลงมองหอกในมือตนเองคราหนึ่ง เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็กลอกตาแล้วตอบกลับไป
ฮ่าฮ่าเช่นนั้นก็ถูกต้องแล้ว เหตุผลที่ตอนนั้นบิดาเจ้าส่งเจ้ามาหาข้าที่นี่ก็เพื่อให้เรียนรู้วิชาหอกเพลิงการ เพราะวิชานี้มีผลในการกระตุ้นสายโลหิตเพลิงอันทรงพลังของตระกูลหวังของเจ้าขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง และยังสามารถเร่งการปรากฏของสายโลหิตให้เร็วขึ้นได้ในระดับหนึ่งอีกด้วย
อาสู่กล่าวด้วยความดีใจอย่างยิ่ง
หากกล่าวเช่นนี้ยายไม่ใช่หมายความว่า คุณชายใหญ่หวังเช่นข้ามิได้เป็นผู้มีพรสวรรค์โดดเด่น ที่สามารถใช้วิชายุทธระดับนักยุทธฝึกฝนอันทรงพลังได้ทั้งที่อยู่ในระดับศิษยุทธ แต่เป็นเพราะอาศัยพลังแห่งสายโลหิตของบรรพชนจึงใช้ออกมาได้
เมื่อได้ยินคำพูดนี้ของอาสู่หวังเทียนห้าวก็รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย
เจ้าเด็กโง่ การที่เจ้าสามารถปลุกพลังแห่งสายโลหิตขึ้นมาได้ นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเจ้าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์อันโดดเด่น เจ้าควรรู้ไว้ว่า ถึงแม้ตระกูลหวังจะเป็นตระกูลสายโลหิตที่มีชื่อเสียง แต่ในบรรดาคนของตระกูลหลายร้อยคน ผู้ที่สามารถปลุกสายโลหิตบรรพชนของเจ้าขึ้นมาได้นั้นกลับมีเพียง3หรือ4คนเท่านั้น เจ้าถือเป็นคนแรกในรุ่นของเจ้า นี่ยังไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ทุกอย่างอีกหรือ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ข้าจะถ่ายทอดวิชาหอกเพลิงการครึ่งหลังให้เจ้าด้วยตัวเองเพื่อให้เจ้าสามารถเอาชนะศิษย์ยุทธทุกคนของฉวนโจวในการแข่งขันของสำนักยุทธไคหยวน
อาสู่กล่าวอย่างยิ้มแย้ม
อาสู่ท่านหมายความว่า ถ้าข้าเรียนรู้วิชาหอกเพลิงการครึ่งหลังแล้ว ก็สามารถเอาชนะเจ้าเด็กสือมู่ผู้นั้นได้ใช่หรือไม่
หวังเทียนห้าวมีท่าทางไม่ค่อยอยากเชื่อมากนัก
ฮ่าฮ่าเว้นแต่เจ้าเด็กนั่นก็เป็นนักยุทธสายโลหิตเช่นเดียวกัน หาไม่แล้วก็ย่อมไม่มีปัญหาอันใด
อาสู่ตอบพร้อมกับหัวเราะอย่างอารมณ์ดี
เขามีพลังมหาศาลเช่นนี้ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่ใช่นักยุทธสายโลหิตคนหนึ่งจริงๆ
หวังเทียนห้าวกระพริบตาแล้วเอ่ยถามขึ้นทันที
เออ
เสียงหัวเราะของอาสู่พลันหยุดชะงัก ในใจก็อดสงสัยขึ้นมาเล็กน้อยเช่นกัน
เฮ้อคำถามนี้ข้าเองก็สนใจใคร่รู้เช่นกัน
ทันใดนั้นในห้องลับพลันมีเสียงของบุคคลที่สามดังขึ้นมา
จบตอน ช่วงนี้ผู้แปลติดงานสำคัญจนถึงสิ้นปีอาจลงได้ไม่บ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ